ต้องรีบออกทะเลไปจับนางเงือกอัญมณีแท้ๆ
แต่เพราะได้รับความเสียหายจากการโจมตีครั้งก่อนค่อนข้างมาก
เราจะเอาชนะนางเงือกพวกนั้นได้ไหมนะ
แล้วก็ทายาทหอยนางรมเคยบอกว่าไม่ควรจะโจมตีท้องทะเลแบบนั้นด้วย
ขอเวลาอีกหน่อยไม่ได้เหรอ ท่านคุกกี้รสหอยเป๋าฮื้อ
พวกลูกเรือโดนเป่าหูซะแล้วสิ เจ้าพวกอ่อนแอ ไม่ว่ายังไงก็ต้องออกทะเลให้ได้
ดูนั่นสิทายาทหอยนางรมนี่นา เห็นว่ารอดกลับมาจากทะเลที่เกิดพายุสุดน่ากลัวด้วยล่ะ
สุดยอดเลยเนอะช่วงนี้ความน่าเชื่อถือของตระกูลหอยนางรมก็เพิ่มขึ้นเดี๋ยวคงจะกลายเป็นสุดยอดคุกกี้ที่เป็นตัวแทนของสาธารณะโอ้คุกกี้รสหอยเป๋าฮื้อ <laughs> ฉันไปก่อนนะ
ช่วงนี้ทายาทหอยนางรมมีหน้ามีตาขึ้นเยอะเลย น่าหงุดหงิดชะมัด ไม่คิดเลยว่าจะรอดกลับมาได้ ปล่อยไว้แบบนี้ไม่ได้แล้ว
จำนวนตระกูลที่เคยทำการค้ากับเราลดลงมาก แล้วพอถามก็พากันเลี่ยงหมด ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไป ตระกูลของเราคง ดูเหมือนว่าทุกตัวจะคาดหวังให้ฉันทำอะไรสักอย่าง จะมีวิธีไหนบ้างนะ ไข่มุกนี่ ไม่ว่าจะอยู่ในน้ำหรือใต้แสงแดด ก็ส่องประกายอย่างสว่างไสวสินะ เห็นว่าเป็นสิ่งล้ำค่าที่ประเมินค่าไม่ได้หรือเปล่านะ ไม่ได้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็จะขายมันไม่ได้เด็ดขาด คุกกี้ไวท์เพิร์ล ดูเหมือนว่าแม้ฉันจะหลับตาก็ยังเห็นแสงจันทร์ของเธออย่างชัดเจน
ทายาทหอยนางรม
คุกกี้รสหอยเป๋าฮื้อ มีธุระอะไรกับฉันเหรอ
<laughs> เย็นชาอะไรขนาดนั้น เห็นว่าช่วงนี้การค้าของเธอไม่ค่อยดี ก็เลยมาเยี่ยมหน่อยนะ
ไม่จำเป็นต้องยืมมือเธอหรอก
แล้วแต่สะดวกเลย ว่าแต่ที่อยู่ในอ้อมกอดนั่นอะไรนะ ดูล้ำค่าไม่เบาเลยนี่
ไม่มีอะไรหรอก งั้นฉันขอตัว
ถึงจะดูแพงแต่ก็ดูต่างจากอัญมณีทั่วๆไป ประกายที่ดูล้ำลึก ถ้าเป็นของที่มาจากทะเลแล้วก็ส่วนไหนของทะเลล่ะ หรือว่าจะเป็นอัญมณีของนางเงือกอัญมณี ถ้าเป็นอย่างนั้น เรื่องที่ทายาทหอยนางรมรอดกลับมาจากทะเลที่อันตรายขนาดนั้นได้ ก็ค่อยฟังขึ้นหน่อย ไม่รู้ว่าจะช่วยได้ตอนที่ออกทะเลหรือเปล่าแต่ก็น่าจะมีประโยชน์เยอะแฮะ ต้องเอามาอยู่ในกำมือให้ได้ <laughs>
ท่านทายาทหอยนางรม ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปคงจะรักษาตระกูลเอาไว้ได้ยาก
ขายอัญมณีที่อยู่ตรงอกไม่ได้เลยเหรอ
ท่านทายาทหอยนางรม พวกเรารู้ว่ามันเป็นสิ่งสำคัญ แต่ก็หวังว่าท่านจะคิดถึงตัวเองและพวกเราด้วย
ขายไม่ได้จริงๆหรือเปล่านะ ถ้าเพื่อตระกูลแล้วล่ะก็ คุกกี้ไวท์เพิร์ลจะเข้าใจไหมนะ
ทายาทหอยนางรม
คุกกี้รสหอยเป๋าฮื้อ มีอะไรเหรอ
ดูเหมือนจะหมดแรงไปเยอะเลยแฮะต้องอาศัยจังหวะนี้เข้ากดดันซะแล้ว เป็นห่วงตระกูลจนสู้ไปเยอะเลยนะไหวไหมเนี่ย
ฉันกำลังหาวิธีที่จะทำให้ตระกูลหอยนางรมลุกขึ้นได้
เธอเองก็น่าจะรู้คำตอบแล้วไม่ใช่เหรอสิ่งที่อยู่ตรงหน้าอกนั่นน่ะ
ว่าไงนะ ฉันจะไม่มีวันขายไข่มุกนี่เด็ดขาด
งั้นก็แสดงว่ามีทางอื่นสินะ หนี้ของตระกูลก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆแต่ยังจะดื้อดึงอยู่อีกเหรอ ขายอัญมณีนั่นให้ฉันสิ แล้วฉันจะให้ราคาสูงยิ่งกว่าสิ่งไหนเลย
อะไรนะ แต่ว่า
ยังเหลือศักดิ์ศรีที่จะปกป้องสิ่งนั้นอยู่อีกเหรอ แค่ตระกูลล่มสลายไปหมดจนเหลือแต่ไข่มุก ก็คงจะดูมีค่ามากมากเลยนะ
ที่คุกกี้รสหอยเป๋าฮื้อพูดก็มีเหตุผล ถ้าตระกูลหายไป แล้วเหลือแค่ฉันกับไข่มุกนี่ คุกกี้ไวท์เพิร์ลเองก็คงไม่อยากให้เป็นแบบนั้นเหมือนกัน เพราะเคยบอกว่าให้ทำสิ่งที่ต้องการให้สำเร็จลุล่วง แล้วค่อยกลับไปหานี่นะ
แล้วฉันก็จะติดต่อตระกูลครับ ลูกค้าระดับ VIC ของพวกเราให้เป็นพิเศษเลย ลองทำการค้ากับพวกเขาดูสิ
ทำไมถึงได้ช่วยฉันถึงขนาดนี้ล่ะ
ก็เลือดพ่อค้าของฉันน่ะมันฝังเข้าไปจนถึงส่วนลึกของแป้งยังไงล่ะแล้วฉันก็ให้ของตอบแทนที่เหมาะสมกับของแพงๆเสมอ คิดง่ายๆก็คือเธอขายไข่มุกให้ฉันแล้วก็ช่วยกอบกู้ตระกูลยังไงล่ะเมื่อฐานะของตระกูลหอยนางรมดีขึ้นก็ค่อยไปซื้อไข่มุกใหม่ก็ได้นี่ ยังต้องการเวลาคิดอีกเหรอ
ฉันตัดสินใจแล้วว่า
คุกกี้รสหอยเป๋าฮื้อเรียกพวกเรามาทำไมเหรอ
ตอนนี้แผลยังไม่หายดีเท่าไหร่ ถ้าจะออกทะเลตอนนี้คง
ฉันรู้ดีว่าทุกตัวลังเลแต่พอเห็นสิ่งนี้ความคิดของฉันก็เปลี่ยนไป
นั่นมันไข่มุกเหรอ
ใสแบบตะโกนแถมไม่มีรอยสักนิดแม่เจ้านี่มันราคาเท่าไหร่กันเนี่ย
พวกเธอก็เห็นใช่ไหม และนี่ก็คือ อัญมณีของนางเงือกอัญมณีแห่งทะเลตรงโน้นไงล่ะ อัญมณีของนางเงือกอัญมณีน่ะไม่ได้มีแค่นี้หรอก ในทะเลนั่น ยังมีอัญมณีของพวกนางเงือกอีกเยอะแยะเลย
ถ้ามีอัญมณีเม็ดใหญ่ขนาดนั้นก็คงใช้หนี้ได้หมดเลยมั้งน่ะ
ถ้ามีอัญมณีของนางเงือกอัญมณีก็คงจะกลายเป็นเศรษฐีกินหรูอยู่แพงไปตลอดชีวิตเลยแหละ
มีแรงฮึดกันหรือยังล่ะพวกเราจะออกเรือกันวันนี้
ว้าวไปกันเลยมุ่งสู่ทะเล
ทั้งนางเงือกอัญมณีทั้งสิ่งมีชีวิตลึกลับ ว่าทุกสิ่งที่อยู่ในทะเลมาให้หมดจะให้เหลือ
ค่อยยังชั่วที่คุยกับตระกูลแครบได้อย่างราบรื่น ส่วนตระกูลอื่นๆเองก็เริ่มเข้าหาพวกเราอีกครั้ง นี่มันเสียงหวูดออกเดินเรือนี่นะ
ไปกันเลยเราคุกกี้อาหารทะเล มุ่งสู่ทะเลที่เต็มไปด้วยสิ่งสวยงามและเปล่งประกายเหมือนไข่มุกเม็ดนี้
คุกกี้รสหอยเป๋าฮื้อออกทะเลอีกแล้วงั้นเหรอ ทำไมถึงได้เร็วขนาดนี้ล่ะ ไม่นะ ไวท์เพิร์ล
มีผู้บาดเจ็บอีกไหม รายงานความเสียหายจากการบุกรุกมา
แทบจะไม่มีเลยล่ะโชคดีที่สกัดไว้ได้อย่างปลอดภัย
เกือบจะเกิดเรื่องใหญ่แล้วไหมล่ะถ้าช้ากว่านี้อีกนิดละก็
ดวงจันทร์ถูกบังจนมิดเลย จันทคาตเต็มดวงเริ่มขึ้นแล้ว
เหล่าพืชที่กักเก็บหยดน้ำตาแห่งท้องทะเลเอ๋ย ทางนี้ รู้สึกได้ว่าพลังอ่อนแรงลงแย่แล้วสิ
ข้าด้วย ดูเกล็ดข้าสิ เหมือนสีจะซีดลงนะ ดูเหมือนทั้งสีทั้งพลังจะลดลงเรื่อยๆ
ก็คงจะเป็นอย่างนี้จนกว่าจันทคาตจะจบลงนะ คุกกี้คริมสันโครัลล่ะ เป็นไงบ้าง
คงไม่จำเป็นต้องปิดบังพวกเจ้าสินะ ดูเหมือนว่าครั้งนี้จะหนักกว่าครั้งก่อน
เพราะเป็นจันทคราสเต็มดวง ทางที่ดีที่สุดก็คือติดเหงือกไว้ที่ตัว แล้วรอจนกว่ามันจะจบลงเลยนะ
รีบจัดการเครื่องไม้เครื่องมือให้เรียบร้อยกันเถอะ
ต้องผ่านไปได้อย่างปลอดภัยแท้ๆ รู้สึกกังวลยังไงไม่รู้ ว่าแต่คุกกี้ไวท์เพิร์ลล่ะ
หลังจากสัญญาแห่งฟองน้ำก็เกิดจันทคาตสินะ ในระหว่างที่พี่ๆนางเงือกอัญมณีขับไล่พวกคุกกี้ ข้าก็ได้แต่เฝ้าดูอยู่ข้างหลัง อึดอัดชะมัด เมื่อกี้อะไรสั่นๆน่ะ
ว้าว ดูบนนั้นสิ สว่างขึ้นแล้ว แสงสีขาวกำลังใกล้เข้ามา
สงสัยจันทคาตจะจบลงแล้วนะ ท่านดวงจันทร์ก็คงจะคิดถึงท่านเทพแห่งท้องทะเล ก็เลยรีบออกมาน่ะ
ว่าไงนะ จันทคาตจบเร็วขนาดนี้เลยเหรอ เสียงอึดอัดอึดอัดที่ดูเป็นรางร้ายนี่มันอะไรกันนะ
ขึ้นไปกันเถอะ ไปต้อนรับท่านดวงจันทร์กัน
เดี๋ยวก่อนทุกตัว อย่าเพิ่งขึ้นไป
คุณหนู เป็นอะไรหรือเปล่า
คุกกี้ฟิลเจลลี่ฟิช ข้าไม่เป็นไร สงสัยจะมีการจู่โจมอีก ต้องรีบไปหาพี่ๆนางเงือกอัญมณีซะแล้ว
ท่านคุกกี้คริมสันโครัลระเบียงเงือกพังลงแล้ว เหล่านางเงือกต่างก็ได้รับบาดเจ็บจากสะเก็ดระเบิดที่จัตุรัสปะการังเยลลี่ แสงสว่างเข้ามาใกล้อีกแล้ว การโจมตี
ไม่นึกว่าจะบุกเข้ามาอีกเร็วขนาดนี้
พวกบนดินกัดไม่ปล่อยเลยสินะ
คุกกี้คริมสันคอรัล
คุกกี้ไวท์เพิร์ลบาดเจ็บตรงไหนหรือเปล่า ไหนดูสิ เป็นอะไรหรือเปล่า
ข้าไม่เป็นไร จริงๆนะ
เอาละทุกตัวฟังให้ดี คุกกี้อความารีน ใช้สาหร่ายทะเลยกซากปรักหักพัง แล้วช่วยเหล่านางเงือก คุกกี้โกซิทรินก่อกวนพวกศัตรูด้วยคลื่นสีทอง ส่วนคุกกี้มิสติกโอปอลสร้างหมอกปกคลุมอาณาจักรให้ได้มากที่สุด
เข้าใจแล้ว
การต่อสู้ครั้งนี้ต่างจากคราวก่อน ถึงจะลำบากเพราะจันทรคราสแต่ก็ช่วยพยายามกันให้สุดความสามารถด้วยนะ
และคุกกี้คริมสันคอรัลจะไปไหนหรอ
ข้าจะพาเหล่าคนไกลเทียคราวขึ้นไปข้างบน ทหารม้าน้ำบุกขึ้นไป
ไปตัวเดียวอันตรายนะ ข้าเองก็จะไปด้วย
ไม่ได้หรอกคุกกี้ไวท์เพิร์ล สงครามมันอันตรายเกินไปสำหรับเจ้า
แต่ตอนนี้ทะเลกำลังตกอยู่ในอันตรายข้าเองก็สู้ได้เหมือนกัน
ไม่ได้ เจ้าน่ะพาเหล่าพี่ๆที่สู้ไม่ได้ไปหลบที่ลักยิ้มแห่งท้องทะเล เพราะที่นั่นปลอดภัยที่สุด
ว่าไงนะ แต่ว่า
ฟังข้าสิ พวกเราจะปกป้องเจ้าและอาณาจักรแห่งนี้ข้าสัญญา คุกกี้ไวท์เพิร์ล น้องของข้า
น้องเล็กทำตามที่คุกกี้คริมสันโคโลบอกเถอะนะ มันอันตรายน่ะต้องอยู่ใกล้ๆคุกกี้ฟริลเจลลี่ฟิชเอาไว้นะรู้ไหม
ใช่แล้วพวกเราก็จะรีบจัดการให้จบแล้วตามไปนะเข้าใจไหม
เหล่านางเงือกอัญมณี จงปกป้องเทียคราวตามหน้าที่ของพวกเจ้าอย่างสุดกำลัง
คุณหนูพวกเราก็รีบไปกันเถอะเร็วเข้า
เอาล่ะที่นี่น่าปลอดภัย ห้ามออกไปข้างนอกเด็ดขาดเข้าใจไหม
ได้เลยท่านคุกกี้ไวท์เพิร์ล
ทั้งหมดจะเป็นอะไรหรือเปล่านะ
พวกเราจะปกป้องเจ้าและอาณาจักรแห่งนี้
ทำไมข้าถึงไม่รวมอยู่ในคำว่าพวกเราล่ะ ข้าเองก็เป็นนางเงือกอัญมณีที่สง่างามเหมือนกันนะ อึดอัดจัง คลื่นกำลังกระเพื่อม จะว่าไปแล้วน้ำตาแห่งนางฟ้าทะเลจะยังอยู่ดีหรือเปล่านะ คงต้องไปดูหน่อยซะแล้ว
คุณหนูออกไปไม่ได้นะ
เดี๋ยวข้าขอไปดูตรงสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นั่นสักหน่อย ยังไงก็อยู่ใกล้ๆนี่เอง
อันตรายเกินไป อาจจะมีพวกคุกกี้บนดินอยู่ก็ได้นะ
แต่ถ้าน้ำตาแห่งนางฟ้าทะเลเป็นอะไรไปคงเกิดเรื่องใหญ่เลยนะ
คุกกี้ครีมสันคอรัลและพี่ๆนางเงือกอัญมณีก็คงจะคิดเหมือนกันคุณหนูน่ะอยู่ตรงนี้อย่างปลอดภัย
ข้าก็เป็นนางเงือกอัญมณีเหมือนกันนะ บอกว่าข้าเองก็ต้องปกป้องน้ำตาแห่งนางฟ้าทะเลไง เสียงต่อสู้ที่ดังอยู่ไกลๆนั่น ต้องรีบแล้ว ไปเดี๋ยวเดียวนะ นะ
ไม่ได้นะคุณหนู คุณหนูไม่ได้มีพลังเหมือนพี่ๆนางเงือกอัญมณีสักหน่อย
ว่าไงนะ
ฉันยังพูดไม่ คือว่าที่จริงแล้วเป็นห่วง
เวลามีเรื่องกังวลอะไร ข้าก็จะเล่าให้เจ้าฟังตลอด แต่เจ้ากลับไม่เคยเข้าใจความรู้สึกของข้าเลย จริงๆแล้วในใจ เจ้าก็คงคิดอย่างนั้นสินะ คุกกี้ไวท์เพิร์ลน่ะทั้งอ่อนแอ ชอบทำให้เป็นห่วง แถมยังไม่สมกับเป็นนางเงือกอัญมณี
คุณหนู ไม่ใช่อย่างนั้นนะ
ยังไงซะ เมื่อจันทคราสผ่านไป ข้าก็คงไร้ซึ่งพลัง แล้วก็ไม่ใช่นางเงือกอัญมณีอย่างที่เจ้าว่า แล้วจะมาห่วงอะไรข้าล่ะ ทิ้งข้าตั้งแต่ตอนนี้ยังจะดีสักกว่า แล้วเจ้าเองก็จะสบายใจขึ้นด้วย
จะไปไหนนะคุณหนู กลับมานะ คุณหนู คุณหนู